สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะ
ผู้หญิงคิดเป็นค่ะพบเจอกับเราสองคนได้เป็นประจำอย่างนี้อยู่แล้วค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
ใช่แล้วค่ะ อืม
เวลาดีๆอย่างนี้ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนั่นเองก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ ก็มาเสพเอาความรู้
ค่ะ ใช่
สาระดีๆนะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารมาอัปเดตนะ เรื่องสุขภาพและความงามด้วยนะคะเป็นเรื่องราวของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยแต่ว่ารายการเราเนี่ยจะมีจุดเด่นตรงที่ชื่อรายการเราก็เด่นอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ทุกอย่างเลย อืมค่ะ
ผู้หญิงคิดเป็นนะคะ
เออ
ดังนั้นจะสวยจะอะไรเราก็ยังคงความฉลาดอยู่
อืม นะคะ
อืม
ไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่คนเขาคิดว่าแบบว่าเอ้ยสวยแล้วโง่หรือเปล่า
อ่าคำหลายๆคำสวยแล้วโง่แอ๊บแบ๊วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีไม่มีนะคะเราก็นำเสนอในหลักการที่แบบจะทำให้คุณได้สวยได้เป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัวแล้วก็มีสมอ่งคิดแล้วอยู่ในโลกปัจจุบันได้อย่างปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม ใช อืม อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ดูรายการของเรานี่รู้ทันคนแน่นอนนะคะ
แน่นอนค่ะทันโลกทันยุคสมัยนะคะ
<laughs> อ่า อืม
แล้วก็ทันคนแล้วก็ทันเหตุการณ์ต่างๆด้วย
ใช่แล้วนะคะอ่า
ค่ะ
มาพูดถึงประเด็น เอส เอ็ม เอส วันนี้นะคะถ้าพูดถึงการถ่ายรูปเนี่ยแหมใครๆก็ชอบกันมากเลยนะ
ค่ะ ชอบ
ถ่ายกันนี่เรียกได้ว่าทุกวันกันเลยนะคะ
ถ่ายเสร็จไม่พอนะต้องอัพด้วย
เออ เดี๋ยวนี้มี Twitter Facebook Instagram โอ้โหมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ค่ะเยอะแยะไปหมด
ก็เลยอยากจะมาถามคุณผู้ชมค่ะว่า เอ่อ คุณผู้ชมเนี่ยชอบถ่ายรูปท่าไหนมากที่สุดอืม บางคนก็จะมีท่าเฉพาะนะ
อืม
นะคะ
ค่ะ ใช
แตกต่างกั่นออกไปนะคะ ช่วยกันแชร์เข้ามาแล้วกันนะคะพิมพ์คำตอบของคุณนะคะ
อืม
โดยการพิมพ์ บี พี ตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาได้เลยค่ะที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมส่งคำตอบเข้ามานะคะลุ้นรับของรางวัลนะคะพรุ่งนี้ที่ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อืม
ของรางวัลของคุณนะคะนั่นก็คือ บี เอส ซี นะคะของที่ระลึกจากบี
อืม
เอส ซี ไปท่านละหนึ่งรางวัลค่ะเป็นเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ
ค่ะ รับรอง สวย
ใช่แล้วไปสวยกันอย่างทั่วหน้าและถ่ายรูปกันแชะแชะแชะเลย
เออ ค่ะ นะคะ
อย่างรันๆนี่ฮิตท่าไหนคะท่าประจำตัว
อ๋อ มันก็อาจจะแบบว่ามีแบบเอียงๆหน้านิดนึง อ่ะทำมุม
อืมอ่ะอ่ะเรามุมจุดขายเราอะ
อ่ามันมันจะมีจุด จุดขายแบบให้เห็นแบบว่าโครงจมูกสันจมูกหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
นิดนึงอืม ใช่บางคนก็จะแบบชูสองนิ้ว บางคนก็เอานิ้วจิ้มแก้มอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
เออ บางทีก็ยกนิ้วโป้ง อะไรก็ว่ากันไปเนาะ
อ๋อก็มีเยอะแยะนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเป็นท่าไหนยังไงนะ
ค่ะ <laughs> อืม
ก็ส่งมาบอกเราได้นะคะเอาละค่ะช่วงหน้าค่ะรันรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ช่วงหน้านะคะ มีวิธีการเลือกมัสคาร่าให้เหมาะกับคุณนะคะ
อืม
มาฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะและช่วงหน้านะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะคะ หรืออยากจะบริหารเงินในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นุกมีกติกาความคิดแบบดีมากๆเลย ที่จะทำให้คุณได้ได้ประหยัดเงินของคุณมากขึ้นนะคะติดตามเรื่องราวเหล่านี้ในช่วงหน้าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ